สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาพบกันใน EP ที่ 42 สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโปร่งธรรมดาไม้ประดู่แดงนะครับ โครงสร้างจะเป็นไม้ประดู่แดงนะครับ หน้าท็อปจะเป็นไม้ขนุนทองนะครับ ให้เสียงก้องกังวานนุ่มนวลนะครับ สไตล์พิณโบราณนะครับ สำหรับ แผ่นหน้าท็อปไม้ขนุนทองนะครับ สำหรับโครงสร้างนะครับ จะเป็นไม้ประดู่แดงล้วนนะครับ อาจจะมีกระพี้รองรับสองข้างนะครับ เข้ากับด้านหน้าพอดีนะครับ สีเหลืองออกคล้ายๆกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่งไป พระนครศรีอยุธยานะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ เขามาติดตามในช่อง YouTube นะครับ รับชม หลายคลิปนะครับ อดใจบ่ไหวเลยสั่งทำนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณหลายๆนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ สั่งทำพิณกับผมนะครับ สำหรับเวลาในการทำนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ จริงๆแล้วก็เสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ครับ สำหรับ แป้นฟิงเกอร์บอร์ดนะครับ จะเป็นไม้พยุงนะครับ ไม้พยุง เป็นยองลักษณะสาย ยองลักษณะสะพานพาดสายนะครับ สะพานพาดสายจะให้เสียงนุ่มนวลนะครับ เสียงก้องกังวานสไตล์พิณโบราณนะครับ สำหรับตัวหลังสายนะครับ จะเป็นไม้พยุงนะครับ รูปค้างคาวนะครับ รูปค้างคาวสวยงามโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้ เป็นทรงหยดน้ำตูดงอนนะครับ หัวโค้งปลายแหลม สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีหัวนาคนะครับ พกพาสะดวกเล่นนอกสถานที่ได้ทุกที่นะครับ เสียงก้องกังวานนุ่มนวล สำหรับตัวนี้นะครับ อาจจะให้เบิ้ง action นะครับ action สายต่ำคือกันนะครับ สายต่ำบ่แพ้พิณไฟฟ้านะครับ แต่ก็จะบ่ถึงขนาดกับพิณไฟฟ้านะครับ ผมจะสอด pick เข้าไป จุดที่ห่างที่สุดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ pick ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณจัก 0.45 นะครับ ถ้าจำบ่ผิด โอเคครับ ที่นี้นะครับ ผมจะให้ฟังเสียงแบบคร่าวๆสั้นๆนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยมาสอบถาม หรือจะโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงได้นะครับ สำหรับการสั่งทำนะครับ มัดจำนะครับ มัดจำเท่าไรก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ขอให้มีการมัดจำนะครับ 500 หรือ 1,000 นะครับ มัดจำไว้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ พิณจบ พิณเสร็จแล้วนะครับ ก็ โอนยอดที่เหลือครบ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่มัดจำแล้วนะครับ บ่ต้องกังวลว่าจะบ่ได้ของตามปกนะครับ ที่ผมเอามารีวิวนะครับ คือพิณทุกตัวนะครับ ผมเน้นคุณภาพให้ทุกตัวนะครับ พร้อมรับประกันตลอดการใช้งานนะครับ มาฟังเสียงกันเลยครับ รีวิวเสร็จแล้วจัดส่งให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ มาฟังครับ ผ่านไปนะครับในรูปแบบเสียงโปร่งธรรมดานะครับ ให้เสียงก้องกังวานนะครับ นุ่มนวลสไตล์พิณโบราณนะครับ เล่นแล้วเพลิดเพลินบ่อยากว่างเลยนะครับ สำหรับ โทนเสียงนะครับ สำหรับข้อดีของพิณโปร่งธรรมดานะครับ เสียงจะพุ่งกว่าพิณโปร่งไฟฟ้านะครับ เพราะว่าบ่มีอุปกรณ์ใดๆนะครับ ไปเกาะบนเนื้อไม้นะครับ แล้วก็บ่มีการเจาะรูนะครับ เสียงก็เลยออกมาก้องกังวานนุ่มนวลนะครับ เหมาะสำหรับฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมให้คล่องนะครับ พกพาเล่นนอกสถานที่ได้ทุกที่นะครับ สำหรับพิณโปร่งนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องมีตู้แอมป์นะครับ เล่นได้ทุกที่ พกไปเที่ยวทะเลหรือว่าต่างจังหวัดนะครับ ไปเที่ยวทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ เที่ยวทุ่งไฮ่ทุ่งนา เอาพิณไปฝึกซ้อมเล่นเพลิดเพลินได้นะครับ โอเคครับ ครบทุกสัดส่วนแล้วนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้รับชมหลายๆคลิปนะครับ รับชมหลายๆคลิป ถูกอกถูกใจแล้วค่อยโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ